ซัดกลับปมเมียน้อยทักษิณลิลลี่เหงียนโต้ข่าวเองขอโทษทำเดือดร้อน ความจริงอีกมุมเปิดเผยแล้วกรณีทักษิณชินวัตรเป็นแฟนอีกคนของลิลลี่เหงียน หลังเธอออกมาบอกใบ้จนหลายคนจับโยงพุ่งเป้าไปที่นักการเมืองรุ่นใหญ่ เธอเล่าบอกแบบนี้ จากกรณีที่มีข่าวโยงแบบงงๆถึงทักษิณชินวัตรบอกว่าอาจจะเป็นสามีคนที่สามของลิลลี่เหงียน หลังเธอออกมาบอกว่ามีแฟนมาแล้วสี่คน ซึ่งคนที่สามนั้นเธอบอกว่าเป็นถึงประมุขเป็นถึงนักการเมืองจนมดดำคชาภาพิธีกรชื่อดังอีกคนสนิทของตระกูลนักการเมืองใหญ่ก็ต้องออกมาเปิดเผยข้อมูลวงในว่าหลังจากไปหาข้อมูลมาแล้วหวยที่ทำนายไม่ใช่ทักษิณแน่นอนและล่าสุดลิลลี่เหงียนก็ได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแบบรวบตึงเล่นใหญ่ไฟกระพริบเล่าถึงทำลายต่างๆรวมถึงเรื่องของสามีคนที่สามที่เชื่อมโยงกับทักษิณชินวัตรด้วยว่าอดีตแฟนคนที่สามท่านเป็นนักการเมืองท่านไม่เคยมีภรรยาท่านเคยเป็นอดีตประธานสภาลี่เคยบอกว่าเคยเป็นตำแหน่งประมุขของประเทศไทยเลยเกิดความเข้าใจผิดทำให้เดือดร้อนซึ่งเรื่องเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีแล้วลิลลี่ไม่ขอเอ่ยชื่อเส้นทางรักลิลลี่ชี้แจงว่าก่อนที่เธอจะคบกับอดีตประธานสภาเจอกันลี่เลิกกับแฟนเก่าแล้วและท่านก็ได้เลิกกับอดีตภรรยาแล้วเช่นกันทั้งคู่คบหาดูใจกันด้วยความบริสุทธิ์ไม่เคยเป็นเมียน้อยของใคร กฎเหล็กเพราะในอดีตพ่อเคยเอาคนใช้มาทำภรรยาและแม่เลี้ยงใจร้ายมากทำให้ลี่ตั้งกฎไม่เป็นเมียน้อยใครลี่ไม่รู้จักท่านทักษิณเป็นการส่วนตัวขออภัยครอบครัวเลิกกันเพราะเรื่องเงินทำตามกฎของป๋าไม่ได้ป๋าให้เงินน้อยสุดพยายามสอนให้ทำงานลี่ไม่สามารถทำตามข้อตกลงของป๋าได้เลยเลิกกันไปและเรื่องยาเสพติดไม่เคยเกี่ยวข้องแค่เคยเสพกัญชากับอดีตสามีแต่ไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นแล้ว